ตรงนี้เราจะตำแตงครับ ท่านผู้ชม บอกก่อน บอกละตำแตงแซ่บๆเลยครับวันนี้ คนตำ เดินดินกินเที่ยว
ใหญ่
ตำแตงของเราไม่ได้สับนะครับ ซอยเอาครับ ซอยเอา ตอนนี้เราเตรียมแล้วครับ พริกแห้งกระเทียม เพื่อที่จะตำส้ม พริกสดมะนาว กระเทียม น้ำปลาร้า ตำนะครับ ใส่พริกแล้วตำ หยอดน้ำปลาร้าไปก่อนเลย สูตรใครก็สูตรใครนะครับ มะขามเปียก ใส่เข้าไป
ชิมชมให้มันประโยชน์
<laughs> ใส่มะขามเปียก ชูรส ใส่น้ำตาลทรายไป น้ำตาลปี๊บเราไม่มีนะครับ ก็เลยใส่น้ำตาลทรายแทนนะครับ ตำ
ตังเลยวันนี้อารมณ์ดี
ใส่แตงกวาไปแล้ว มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไป ตำแตงแซ่บๆ แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากัน <coughs> คนตำ <laughs> ชิมก่อน ชิมก่อน เสร็จแล้วครับ ตักเข้าไป เสร็จแล้วครับ ตำแตง แซ่บๆ กันเลย ก็จะมีไข่ ไข่เจียวแหนม และไข่เจียวธรรมดา ไข่เจียว กินกับตำแตง ก็จะมีไข่เจียวแหนมกับไข่เจียวธรรมดาด้วยนะครับ กับข้าวบ้านๆ ทำเอง รสชาติอร่อยถูกใจด้วยแน่นอนครับ เติมชุดนี้เข้าไปก็อร่อยแล้วนะครับ แซ่บๆ ครับ เป็นอาหารบ้านๆ ทำกินเองก็สุขใจนะครับ อร่อยด้วยนะครับ มาครับเพื่อนๆ มากินด้วยกันนะครับ เป็นไงครับ สีสันของไข่เจียว แล้วก็ตำส้มแตงกวา แล้วก็ไข่เจียวแหนม แล้วเราก็จะมีถั่วพูด้วยนะครับ แกล้มวันนี้ ไข่เจียวธรรมดาสีสันก็น่ากินด้วยนะครับ มาครับ มากินด้วยกันนะครับ แซ่บๆ ครับ
น้ำในตู้เย็น